สวัสดีครับ ต่อไปนี้จะเป็นบทนำของหนังสือชื่อ The Masterpiece Hero คุณคือคนที่ใช่ แน่นอนนิยามของคนที่ใช่ อาจจะหมายถึง คนที่ทำให้เราเป็นตัวของตัวเองตลอดเวลา หรือคนที่เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเราเอง และตัวเราเองก็คือ ความเป็นอิสระ คือความละเอียดอ่อน คือความลึกซึ้ง คือความรู้สึก ที่มีความหมาย และมีความล้ำเลิศอยู่ในตัวเอง นั่นคือคนที่เราแสวงหามาตลอด ว่าเราจะเป็นคนคนนั้น เราแสวงหามาตลอดว่าคนคนนั้น มันจะต้องเป็นตัวเรา หรือเราจะต้องทำให้ตัวเราเป็นคนคนนั้นให้ได้ ตามนิยามของมาร์ค ซึ่งได้อธิบายถึงคนที่ใช่ว่า คนที่ใช่ ข้อที่หนึ่งคือคนที่ทำให้เรา เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขา และเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง เป็นคนที่เรารู้สึกว่าเรา สัมผัสกับหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของตัวเองได้ เป็นคนที่เรารู้สึกว่าเรา ไว้วางใจตัวเองอย่างแท้จริง ข้อที่สอง คนที่ใช่ คือความรู้สึกที่เรา ยอมรับตัวเอง และไม่รู้สึกว่าเรา สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ในความเป็นตัวเองนั้นมันรู้สึกถึงความ ทรนง ความองอาจ ความสง่างาม และความไว้วางใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง และในข้อที่สาม คนที่ใช่ คือคนที่ต้องยอมรับความเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คือคนที่เขาต้องรู้สึกว่าตัวเขา มันเจ๋ง มันสุดยอดมาก มันสุดยอดที่สุด ข้อที่สี่ คนที่เป็นคนที่ใช่ ก็มักจะทำ ทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ด้วยความรู้สึก ที่ปราศจากข้อแม้ หรือแม้กระทั่ง ความคาดหวัง เป็นความ รู้สึกของหัวใจที่มันอ่อนโยนและทรงพลังที่สุด ข้อที่ห้า คนที่ใช่ เราจะรู้สึกอยู่เสมอว่าเป็นคนที่ให้มากกว่ารับ และเป็นคนที่ ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราเองพร้อมที่จะเสียสละ พร้อมที่จะ ทำบางสิ่งบางอย่างให้กับคนอื่นโดยไม่หวัง หรือคาดหวังใดๆโดยไม่หวังผลใดๆนี่เป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่เราเป็นผู้ให้ที่เราเป็นผู้กระทำ ที่เราเป็นผู้แบ่งปัน ในข้อที่6คนที่ใช่ เป็นคนที่เติมเต็ม ชีวิตหรือความรู้สึกดีๆให้กับคนอื่น หรือคนที่ใช่ เป็นคนที่ไม่ได้คาดหวังอะไรตอบ ผู้อื่นทั้งโลกแต่เขามีความปรารถนาที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเขาในแบบของผู้ให้มากกว่า ที่จะ ร้องขอ หรือ รอกัน หยิบยื่นจากใคร ข้อที่7มันเป็นความรู้สึกของคนที่ใช่ที่ใช้ชีวิตอย่างไม่มีเงื่อนไข คนที่รู้สึกดีกับชีวิตคนที่รู้สึกไว้วางใจตัวเอง และข้อที่8คือคนที่ใช่ มีไว้ให้รัก คนที่ไม่มีไว้ ให้เรียนรู้ใช่คนที่ใช่คือคนที่มีไว้ให้รัก คนที่ไม่ใช่มีไว้ให้เรียนรู้ และข้อที่9คนที่ใช่ จะเรียนรู้และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองตลอดเวลา เรียนรู้ที่จะเข้าใจชีวิตเรียนรู้ที่จะไม่ทำร้ายน้ำใจใคร เรียนรู้ที่จะโอบอุ้มคุ้มครองคนอื่น ที่จะมีความเมตตาแบ่งปันและมีเยื่อใยต่อผู้คน ทั้ง9ข้อนี้ คือคนที่ใช่ในทัศนะ ของมาร์ค ที่ได้อธิบายถึง ชีวิต หรือความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมที่สุด ที่เขากำลังรู้สึกกับตัวเอง หรือที่เรากำลังค้นพบตัวเอง การเข้าถึง ตัวตนที่เป็นฮีโร่หรือความเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่ การทำทุกอย่าง เพื่อให้คนอื่นยอมรับหรือเห็นคุณค่า แต่คือการ เป็นตัวเอง เป็นตัวของตัวเองอย่าง ถึงที่สุดต่างหาก ผมอยากให้พวกเรารู้สึก กับประสบการณ์ของการจูนจิตสู่ ฮีโร่สู่ตัวตนที่สุดยอดของเรา สู่ตัวตนใหม่สู่สุดยอดของความเป็นมนุษย์ของเราที่เราเรียกว่า มนุษย์พันธุ์ใหม่ ความสุดยอดในตัวเอง ความเป็นมนุษย์ที่ล้ำเลิศ และมีหัวใจของ จิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์ ภารกิจของพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ คือการทำให้ชีวิตของเรา เป็นประกายแห่งความสว่างไสวเจิดจรัสดุจดังอัญมณี ที่มันกำลังแพรวๆด้วยแสงสว่างที่เจิดจรัส จากตัวของมันเอง เราทุกคน คือสิ่งนั้น และผมหวังว่า The Masterpiece Hero จะเป็นจุดเริ่มต้นของการ ต่อรหัสลับชีวิตไปสู่ความสำเร็จ ของความเป็นสุดยอดมนุษย์ของพวกเราในตัวเองขอต้อนรับฮีโร่ทุกคน สู่สุดยอดสู่ความสุดยอดในตัวเองด้วยความรักจากหัวใจสวัสดีครับ